Back to Balotelli, it runs for Aguero! They've done it! City win the title! It's Aguero with his 30th goal of the season! I don't believe what I'm seeing! Manchester City are the champions of England! And Aguero gets it in added on time! Have you ever seen anything like this before? Everyone's out on the pitch celebrating! Unbelievable scenes! And Kun Aguero is a hero once again for Manchester City.
Balotelli, Aguero!
แมนเชสเตอร์ซิตี้จากทีมกลางตารางในลีกสู่ทีมชั้นนำระดับโลก ในหนึ่งช่วงทศวรรษที่ผ่านมากับการสร้างทีมและตำนาน 93.20 ที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของสโมสรไปตลอดกาลและในวันนี้ 12 Player ขอพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปรับชมกันเลยครับ หากจะกล่าวถึงบุคคลสำคัญ City Football Group หรือ CFG คงหนีไม่พ้นชีคมาชูและเฟอร์ราน โซริอาโนซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการเข้ามาครอบครองสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ย้อนกลับไปในปี 2008 ชีคมันชูได้ทำการก่อตั้งซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปเพื่อที่จะเข้ามาซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อจากดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ของประเทศไทย ซึ่งต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากเพื่อเข้ามาซื้อทีมนี้ให้สำเร็จให้ได้ชีคมันชูหัวเรือใหญ่ของซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปหรือ CFG ได้ใช้ระยะเวลากว่า 4 ปีเต็มและทุ่มเงินสูงกว่า 1,000 ล้านปอนด์เพื่อยกระดับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้มีสถานะที่ดียิ่งขึ้นจากเดิมจากทีมที่อยู่ระดับกลางของตารางในลีกจนสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในฤดูกาล 2011 ถึง 2012 และนั่นก็เพียงก้าวแรกเท่านั้นเพราะเขาได้ตั้งเป้าหมายให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็นทีมฟุตบอลระดับโลกแต่ในระหว่างนั้นก็เกิดกระแสวิจารณ์ขึ้นมาบ้างว่าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็นเพียงแค่ของเล่นของเหล่าเศรษฐีที่อยากจะซื้อความสำเร็จเท่านั้นความสำเร็จของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปัจจุบันอาจจะมีส่วนสำคัญมาจากการผลักดันของชีคมันชูตั้งแต่ในอดีตจนทำให้สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จจนถูกบันทึกให้เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรและในตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นสโมสรฟุตบอลระดับแถวหน้าของโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิในส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นเพราะการผลักดันของเจ้าของทีมตั้งแต่ยุคก่อตั้งทีมมาจนถึงเจ้าของทีมคนปัจจุบันและรวมถึงเจ้าของทีมที่อาจจะมารับช่วงต่อในอนาคตอีกด้วยและในยุคบุกเบิกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซื้อใครมาบ้างในฤดูกาลแรกหลังจากที่ชีคมันชูเทคโอเวอร์ชีคมันชูและกลุ่มทุนอาบูดาบีเทคโอเวอร์เรือใบสีฟ้าในปี 2008 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ของสโมสรและนี่คือ 10 นักเตะคนแรกที่ซื้อเข้ามาร่วมทัพคนที่ 1 เชกิฟเว่น 5.9 ล้านปอนด์ เชคกิฟเว่นย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และกลายเป็นมือหนึ่งของทีมในทันที และเริ่มเสียตำแหน่งหลังจากที่โจฮาร์ทกลับมาสู่ทีมหลังจากถูกปล่อยยืมตัว คนที่ 2 ไนเจลเดยอง 16 ล้านปอนด์ เดยองคว้าแชมป์ได้ 3 รายการกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คือพรีเมียร์ลีก FA คัพและคอมมิวนิตี้ชิลด์คนที่ 3 เครกเบลมี่ 14 ล้านปอนด์ เบลมี่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตามความต้องการของมาร์คฮิวเจ้านายเก่า โดยเขาทำไป 15 ประตูจากการลงสนาม 51 นัดให้กับเรือใบสีฟ้า คนที่ 4 เวนบิช 10 ล้านปอนด์ เวนบิชคือแบ็กซ้ายตัวเลือกอันดับหนึ่งในการเสริมทัพของมาร์คฮิวแต่หลังจากกุนซือชาวเวลลงจากตำแหน่ง เขาก็เสียตำแหน่งในทีมเช่นกัน และถูกปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัว คนที่ 5 โรบินโย 32.5 ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้สร้างความฮือฮาเมื่อปาดหน้าบรรดาบิ๊กทีมของยุโรปเพื่อคว้าตัวโรบินโยมาด้วยค่าตัวถึง 32.5 ล้านปอนด์ ซึ่งนั่นถือเป็นค่าตัวสูงสุดในพรีเมียร์ลีกในเวลานั้น คนที่ 6 ปาโบ ซาบาเลต้า 6.5 ล้านปอนด์ ฟูลแบ็กชาวอาร์เจนตินาเป็นหนึ่งในนักเตะขวัญใจของแฟนเรือใบสีฟ้า เมื่อเขาเลือกที่จะปฏิเสธยูเวนตุสและเลือกมาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม คนที่ 7 ชอนไลฟิลิป 8.5 ล้านปอนด์ ไลฟิลิปทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งเมื่อในปี 2008 แต่หลังจากเปลี่ยนกุนซือมาร์คฮิวมาเป็นโรเบโต มันชินีเขาก็ไม่ค่อยได้โอกาสลงสนามมากนัก คนที่ 8 แวงซองกอมบานี 6 ล้านปอนด์ 6 ล้านปอนด์นับเป็นเงินที่น้อยนิดมากเมื่อเทียบกับการได้ปราการหลังชาวเบลเยียมรายนี้เข้ามาร่วมทีม ซึ่งเขากลายเป็นหนึ่งในแนวรับที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกและเป็นตำนานของสโมสรในเวลาต่อมา คนที่ 9 ทาวเบนฮาอิม 5 ล้านปอนด์หลังจากทำผลงานได้ผิดหวังกับเชลซีเบนฮาอิมย้ายมาพิสูจน์ตัวเองกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างไรก็ตามโอกาสลงสนามของเขาน้อยจนแทบไม่มีแฟนบอลเรือใบสีฟ้าจำเขาได้เลย ที่ 10 โช 18 ล้านปอนด์โชคือหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่แฟนบอลตื่นเต้นที่สุดและคาดหวังว่าเขาจะเป็นจอมถล่มประตูคนใหม่ อย่างไรก็ตามเขาทำไปได้เพียง 4 ประตูเท่านั้น ก่อนจะถูกปล่อยให้กับเอเวอร์ตันยืมตัวในช่วงตลาดหน้าหนาว และตำนาน 93.20 เซอร์คิโอ กุนอาเกโร วีรบุรุษดาวซันโวผู้เขียนตำนาน 93.20 ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาเกโร ผมสาบานได้เลยว่าคุณจะไม่มีทางได้เห็นอะไรแบบนี้อีกแล้ว มาร์ตินไทเลอร์ผู้บรรยายช่องสกายสปอร์ตตะโกนชื่อศูนย์หน้าของทีมเรือใบสีฟ้าจนเสียงหลง พร้อมประโยคต่อมาด้วยความประหลาดใจกับภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้า หลังจากกุนอาเกวโรสร้างปาฏิหาริย์ด้วยการหลุดขึ้นไปยิงประตูชัยให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เฉือนชนะควีนพาร์คเรนเจอร์ด้วยสกอร์ 3-2 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดท้ายของฤดูกาลเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมปี 2012 ความพิเศษของลูกนี้ นอกจากจะเป็นประตูชัยที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมของการทดเวลานาทีที่ 93 กับอีก 20 วินาทีแล้ว มันยังเป็นประตูที่ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้แย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกไปจากแชมป์เก่าและคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยผลประตูที่ได้เสียดีกว่า หลังจบฤดูกาล 2011 ถึง 2012 ด้วยแต้มเท่ากัน 89 คะแนน ด้วยเหตุนี้ประตูที่กุนอเกวโรทำได้ จึงกลายเป็นหนึ่งในประตูที่ดราม่าที่สุดตลอดกาลของวงการฟุตบอลอังกฤษ เพราะนอกจากจะพาแมนเชสเตอร์ซิตี้กระชากถ้วยแชมป์มาได้แบบหัวใจแทบวาย ยังทำให้เรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรกในรอบ 44 ปี และกลายเป็นจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของแชมป์ขาประจำทีมใหม่ในพรีเมียร์ลีก ในนัดอำลาสโมสรในเวทีพรีเมียร์ลีกของกุนอาเกวโรกับเอเวอร์ตัน เขาทิ้งท้ายด้วยการนั่งเป็นตัวสำรอง และกดให้ทีมรักไปถึง 2 ประตู หลังจากรับใช้ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมมานานถึง 10 ปี แมนเชสเตอร์ซิตี้จัดพิธีบอกลาเขาและฉลองแชมป์ฤดูกาล 2020 ถึง 2021 อย่างสมเกียรติ พร้อมเปิดตัวชุดแข่งชุดใหม่ของฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ซึ่งสกรีนตัวเลข 93.20 ที่เป็นนาทีประวัติศาสตร์ของสโมสร ลงบนคอเสื้อด้านใน เพื่อระลึกถึงประตูชัยของกุนอาเกวโรในฐานะผู้สร้างตำนานบทใหม่ให้กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และในประตูต่อ 5 แต่ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนนี้ก็ยังอยู่บนเส้นทางคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ และก็คงต้องมาลุ้นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยังเป็นแชมป์ขาประจำของลีกอยู่ไหม หรือฤดูกาลนี้แชมป์พรีเมียร์ลีกอาจจะเปลี่ยนมือก็เป็นได้ และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน 12 Player ด้วยนะครับ มากกว่าการแข่งขันตามติดทุกขอบสนาม